ขันนอนน้ำกันอยู่คนนี้บ่ได้บ่ได้ขลามขลามาขันปศาลถือใจกะไปนอนอยู่ไซ่หรอนอนอยู่ป้าสบายดีสบายดีแล้วก็สวัสดีครับ่อแม่พีนน้องกองายเมื่อสู่คุนที่เข้ามาติดตามฮับทรงส่ง,งมุตตาบ่าวมโนมณีบัมตากะสิมา เดินทางครับชมวิธีชีวิตทางชนบทหมู่บ้านชุมพรมัางกอกมื่อนี้พี่น้องเมื่อนี้กาบุมี่ย่างสีภาคพี่ภาคนอกครับชนน้กันในหลักพี่น้องขบา่าบอมตากาซีเดินทางชนบทมื่อนี้กาต้องขามแกงอลองก่อนในพี่น้องเลยสีมุงนาในหลักพี่น้องพี่น้องเลยสีมุงนาไปหมู่บ้านชุมพรมัางกอกก็คือนอกกับตัวเมืองเในพี่น้องจะได้กาไปติดตามทางชนน้กันพี่น้องเมื่อนี้บอมตากาซีได้พอย่างแน่พี่น้องชวนทางพุูนกาจะเป็นแกงอลองล่ะพี่น้องเพราะว่าบอมตากาสีมุงนาเดินทางไปพุูนล่ะ เดินทางไปสู่หมู่บ้านชนเผ่าบาังกงก็คือหมู่บ้านนอกกับเมืองพี่น้องเพราะว่าบอมตากาิเดินทางหมู่บ้านนี้ก็ต้องฮอดแกงอลองก่อนเนี่ยพี่น้องอันนี้ก็คือแกงะอลองกะเจ้ากะสีมักไปเที่ยวในเมืองนอกเฮาพี่น้องเลยนี่พี่น้องแกงะอลองเลยพี่น้องกัวิวชุดยอดลลยเลยพี่น้องปกมับบบงหายยูทีแกงอลองเมืองนอกแพ้สวนรค์เขตหลับพี่น้องเลยู้ใดเคยไปมาแกงกลองก็อย่าลืมแวะมาฮาลิน,นดิ้ดพี่น้อง อยู่ธรรมาศาสตร์เลยพี่น้องไอ้สุดยอดลายพี่น้องทุกคนเจ้าถือเขื่อแหมไปขายทั้งบริษัทเลยพี่น้องอันนี้จะเป็นหมู่บ้านที่เขาที่ไปพี่น้องพูดขามเซก่อนไอ้พี่นอ้อ,นนองต้องขี่เพื่อบักก่อนไอ้พี่น้องอันนี้ชาวบ้านก้าไปขายเขื่อแหมมาแล้วพี่น้องโอ้สุดยอดลายเลยสอหมู่บ้านนี้ น,นี่ก็จะเป็นเซลล์น้องเในพี่น้องอันนี้เลยเพราะว่าเฮาการสีม่วงหน้าพุ่นละพี่น้องเอ้ยสีม่วงหน้าไปพุ่นละพี่น้องเมื่อนี้บรรยากาศเงียบๆๆๆพี่น้องสนุกบทองบาลีพี่น้องโอ้เขาเจ้ะไปขายของฝากของดองเลยพี่น้องเฮากาสิขหามไปละพี่นอ้องขายเครื่องขายเหล้าสาเบียดมีแต่ปูดูดูด้ดีโม่ละดีเฮดเออดีเจ็ดคงดีคง โอ้พี่น้องรถโคตรลายเลยพี่น้องเมื่อนี้พี่น้องกระเจ้ากับมาาขาได้อันนี้ก็จะเป็นมูบานนี้กระเจ้ากับซีไปขามพุ่นก็คือขี่เกือบักพี่น้องมันมีเือบักลำเดียวเลยมูบานนี้พี่น้องอันนั้นก็จะเป็นรถสาวบานกับซีไปไปมาในลำพี่น้องโ <c oughs> อ้โคตรลายเลยพี่น้องเมื่อนี้พี่น้องมาได้กันอย่างเศร้าพี่น้องเลย หมู่บ้านลึกลับนอกกับตัวเมืองกับแบบนี้เลยพี่น้องบ่มีเส้นทางเลยพี่น้องถนนหนทางกัตามไปมากับค่นอย่างเลยอันนี้ก็จะเป็นสาบาันกับมาขายของปลาของดงลลนี่แ่ะ หนึ 1> 1, 2, 3, 4, 5, ่งสคันเลยพี่น้องเว้ยโอ้บอเ่เป็นธรรมาดาเลยพี่น้องปอ,อ้เช็ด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 เกือรถตก

ซาเลยอระดอับสุดระลึกเดอ้อโอ้เกือบเลยพี่นอ้องเกือบรถซีลงเซอะไพี่นอ้องไงนี่หกคันล้วนล้วอเขื่อแหกพี่นอ้องนี่เจ็ดคันซ้อนเลยพี่นอ้องเอ้าไปทำกันเลยพี่นอ้อง 哦，没有。 อนเฮาสีเดินทางหมู่บ้านนี้ก่าโพ๊พี่น้องเส้นทางพี่น้องก่โคตรเป็นผู้เป็นสันเลยพี่น้องผูเส้นทางออกไปพูนอีพี่น้องอันนี้จะเป็นผู้เด้เป็นบ้านทีเป,นนทเป็นบ้านที่นอกกับตัวเมืองหละ่ะพี่น้องหมู่บ้านนี้เด้เป็นยังสาวน้อยรถเพบอ่ฮะสาวน้อยก่ขึ้นผู้นี่โบได้พี่นองง้องเลยเพราะว่าตัดมีดเ,เราก่ามาเตบ,บ้านกะที่ได บาททีขึ้นพูดนี่ขับบ่ได้อีกพี่น้องเอ้นี่จังไดกะให้ทีมงานนะเขาเขาขึ้นให้เลยเดี๋ยวดำจัดการเองเอ้าขับซอยเล่าหน่อยนี่า<อ>มาแต่ให้บอส่วนน่อยฮะมาแต่ให้บ่โอ้พี่น้องเอ้อันนี้กับบังเอิญในพ่อสาวน้อยกับขี่รถจักขึ้นน,นี่กับบอได้พี่น้องเอ้ทีมิดกับเล่ากับขึ้นได้อยู่พี่น้องเอ้ น่ะประยงี่ตะประยงเยช่วยเลือนสาน้อยก่อนหน่อยฮะมอยากขี้บ่ไปไปไปช่วยเลือนสาน้อยก่อนสโนไอ้กับขี้บ่ได้พี่น้องเลยพูตัวนี้กับเป็นพูที่สาน้อย่างเลยพี่น้องสาน้อยกับมาแต่ให้ละพี่น้องเลยโอ้บังเอิญเฮาดีพอสาน้อยกับ นั ặt, Ô, like. ่งงลงๆขี่รถจักรก็ลำเา็นอะไรเสน่อยกันนี่โคตรยากเลยพี่น้องพี่น้องมันโคตรฟูเลยพี่น้องนี่โคตรเสาน่อยกันพอขึ้นโมดายก็ละพี่น้องมันเป็นสั้นเป็นโน่นแหละอ่ะสอนลงเกืุหนซ่อนนี่ปี๊ยะบ่โอ้เสาน่อย ไอคีน้ำแบบมุตตากับซาโนยกับวิญญาคีพี่น้องเอ้ยเพิ่นการสิยากนี่ล่ะน็อตกับมาไก่โอ้ยนี่ไ่าเอฟดันหาตองอ๋อเอาขับใจขับใจขับใจซาโน่กับสีห้มักทัวร์อะไรแพี่น้องเไยน้ำใจกันนี่แหละพี่น้องเฮากับเบาเอานี่แหละพราะว่าสาวน้่กับมาติให้นี่แหละพี่น้องเไงวิเล่หมยนี่บินวง mình chui tới chai mà nạ vừa Bạn tự kênh Bạn tự kênh Bạn tự kênh Bạn tự Bà Bạn tự kênh Bạn tự kênh Bạn tự kênh này lạ Bạn tự kênh mình này Ừm, Mưa con mưa con Áo lê Khi đây dù bò Tổn nì bò Bài đây nó Đây bò Chỗ khắp bò Áo khắp lăng vương Thầm bò đây Họ cả sông hoạt bàn Họ cả chỉ xói xào nồi còn Bạn เอาอไปนี่อยไปได้เอาอ,อามาไ,ได้บ่ทำได้อยู่พี่น้นองอ,อ,อ,อันนี้ฮากรเชอมหมู่บ้านแหลพี่นงเฮากรดีพอสาหน่อยมาตีไห้เพราะว่าฮากาเชื่อมนุนลพี่นงอง หม kind of ู่บ้านนี้ก็เป็นหมู่บ้านที่นอกกับตําเมืองนี่พี่น้องสวัสดีล้อมๆไปดิเฮ็ดหยังอยู่ตอนนี้น่ะกุตะดเต้าไว้ักพรเนาะออหาก็ได้ฮุข้าบ่อืออๆันก็ถามแน่ในหมู่บ้านเขาเจ้านี่ขึ้นลิ้นผู้สาวขึ้นลิ้นเฮือนได้เลยบ่ได้ได้เนาะบ่ยาจ้า ได้บอกหรอเรียนเรียนปศากางคืนหรอได้บอกได้เนาะโอ้ก็ได้โอ้ขันนอนนำกันอยู่อนนี้บ่ได้คลามขลาขัน้สาถึกใจกัไปนอนอยู่ไซ่หรอนอนอยู่ป้าอยู่ป้านะโอในนั่นในพี่นองหมู่บ้านนี้พี่นองขัน้สาถึกใจกัไปนอนป้า วูาสาวหมู่บ้านนี่กะเฮาไปกลางคืนกะึ my my wow. magic, ้นล so on right? I mean, oh. ินได้เลยพอนองอยู่เฮือนเนี่เข้าห้องได้เลยจับได้โอ้แต่นอนน้ำกันอยู่เหื่นบ่ได้มีแต่นอนอยู่ป่าเนาะเออโอ้เออเอาพี่ยังได้สิไห้เด้อเข้บใจเข้าใจเป็นบ่เป็นบ่ข้บใจบ่เป็นเป็นเใจเลยด้วยข้บใจสินกันเจ้าบุญชั้นเต่าเข้บใจไป ขับใจขับใจสินกันเอ้าเอ้าเอาน้าาามวยไหมเนะี่ยเอา้าขับใจลายเด้อร์ <c oughs> โอ้พี่น้องหมู่บ้านนี่กะเป็นหมู่บ้านที่แปลกที่สุดเลยพี่น้องเพระาพระว่าผู้สาวหมู่บ้านนี่กะเอาไปกันงขึ้นกะขึ้นได้เลยพี่น้องเชื่อมขันผู้สาวทึกใจกะไปนอนป่าโอ้ในนั่นในพี่น้องหมู่มบ้านนี่ในพี่น้องนอนอยู่เฮือนโบได้พี่น้องนี่บำตากะสีเลาะทั่วหมู่บ้านนี่ในพี่น้องบำตากะสีพ่ออย่างเนี่เมื่อนี่พี่นอาา้องเลยกดงามเลยวัฒนธรรมชนเผ่ามองก้งพี่น้อง ใช่กช็ใช่แต่ส่นไหนตอนเรา đang กับใบไช้กันไใบไสดเอ้ยบ่สามเดือนกับส,สุดเลยพี่น้องกะบ่แม่นง่ายเนี่ยพี่น้องไงเพื่อสิได้สิ้นพี่น้งนงองก็คอยเฮ็ดคอยไปนี่แหะพี่น้องโอ้มันยังอันนี้นะแฮมบ่โอ้อามาจิพูบ่ oh, chụp hù nó, cái cháu sưu sưu đồ thay này nè, 15.000 kip bờ, oh, có phi nông ấy, đi chắc khối anh sang này, tôi tôi thóc là phi cái cháu đây mát thì hù đấy, nhang mua tai nó, tai luôn bờ, nhang, oh, khụt nhầy ai đây chưa sai anh đi nè. ยูป้าเนะลยยูปาเนาะเถ่แห่บ่ะลาจับซื้อลาจับซื้อโอ้โหประมาณจักโลนี่น่ะประมาณไปหกโลนั่นแหละหกโลหกโลตียงบนตียงท่อเพิ่นไล่จับซื้ออานิขายท่ายได้ี่น่ะไข่กึ่ลกห้าสิบโลห้าสิอ ขายเฮาเน่เฮาเฮากับชิทายชีวิตอันนี้เฮากับชิปปล่อยธรรมศาสตร์ขายค้าให้บอดเซนหนึ่งบ่เออขายแลย้วได้เนาะเออโอ้พี่น้องพระเจ้าสิขายให้บ่มตาเซนหนึ่งบ่มตากับชิทายชีวิตตังเงินตัวทองอันนี่ขายให้บอดเซนหนึ่งเนาะเอะอเอาเอาเอาขอบใจลไรเด้อเออขอบใจอันนี้ก็จะเป็นตัวเงินตัวทองพี่น้องเว้ยนี่การเมิดง่ายพี่น้องพระเจ้ากัได้มาติพู นี่ในผ่านเอามาพี่น้องในผ่านกะไรจับสื่อเด็ดในผ่านกะสีคายให่นึ่งเซนกีบพี่น้องบำตากะชีมาไทยชีวิตดวงเงินตัวทองสีปอยสูธรรมศาสตร์เลยพี่น้องข้าเจ้าคายกะเป็นโลอันนี้กะเจ้าคายบดโตเลยนึ่งเซนกีบพี่น้องบำตากะขอบใจละลายข้าเจ้าพี่น้องเพราะว่าข้าเจ้ากะสีคายให้บำตานึ่งเซนกีบบำตากะสีปอยสูธรรมศาสตร์เลยพี่น้องดวงเงินตัวทองกะประมาณหกโลเนาะหกโลนี่แหละโอเคที่กอบเปลือยเลย กับกับอะไรเงินปลาประมาณจะขึ้นจะนอนอยู่พูนะสองมือสองมืออ๋อสองมือสองคืนเนาะได้ซอมนี่กับประมาณจะหลานสมินนะโอ้ประมาณล้านหนึ่งเลยเดี๋ยวอาขับใจละลายได้ในพานเด้อขับใจขับใจขับใจพระบาบอมตากกสีไปปล่อยสู่ธรรมศาสตร์นะละพนองเจ้ากับสมคายให้หนึ่งแสนกีบโอ้ กอให้ข้าเจ้ากัซื้อในมันรถเนี่แหละพี่น้องอ๋อเนี่ยไทยีวิตจุงเงินทุ่งทองเลยล่ะพี่น้องเลยอ้าวขับใจละลายเด้อขับใจละลายเด้อนะเด้ออ้าวขับใจละลายขับใจละลายโอ้ยบำตาได้ไทยแล้วพี่น้อง ชีวิตตัวเงินตัวทองพี่น้องไปปล่อยสู่ธรรมศาสตร์ไปเจ้ากัสิมาคายให้นึ่งแสนเกีบเงินลาวนี่ละพี่น้องไปพอให้เจ้ามีแหงใส่น้ำมันรถพี่น้องสบายดีมาตักน้ำบ่สนบกดหมู่บ้านนี่กันเศร้ากัตอนเศร้ากับไปตักน้ำตอนแรงกับไปตักน้ำในพี่น้องหมู่บ้านนี่เด้อนี่สุดยอดหลายเลยพี่น้องหมู่บ้านนี้พี่น้อง ไปเจ้าใช้ชีวิตแบบนี้เลยเด้กพี่น้องเลยเอานี่ขนมเด้อไม่มีนักเสียให้เจ้านี่เอาขอบใจขอบใจไปเลยสู้ๆลุยสุดยอดลายเลยพี่น้องธรรมาศาสตมมูบานนี่พี่น้องนี่บรรยากาศยามนึงแรงข้าเจ้ากะใช้ชีวิตแบบนี้เลยเด้กพี่น้องสบายดีซะหน่อยงไปตักน้ำบ่ อยู่กับธรรมาศาสตร์ร้วนๆพี่น้อง